Style. Style is the answer to everything.
สวัสดีค่ะ โมเดิร์นโม เมาส์ไปเรื่อยไปเทื่อยของเรานะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้าแล้วก็ จะเล่าเรื่องของการไปดูฮวงจุ้ยบ้านฝรั่งมาให้ฟังเนาะ บ้านฝรั่งหลังเนี้ยเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยว ก็ลานหงแดงดี ลานเสือขาว ลานมังกร เต่าดำอะไรดีหมดเลย แต่มันติอยู่นิดเดียวตรงที่ว่า <laughs> ลานหงแดงข้างหน้ามันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งค่ะ โดดๆขึ้นมา ก็ต้นไม้ใหญ่นะคะ มันจะทำให้ถ้าสูงเกินรั้วบ้านเนี่ย มันก็จะทำให้เราเจอพลังงานพิฆาตนะคะ วิธีก็คือเราต้องตัดต้นไม้ใหญ่ออก หรือตัดให้มันเตี้ยเสมอกับรั้วบ้าน แต่ทีเนี้ยมันตัดไม่ได้ ก็เลยให้เขา ใช้วิธีไปเอากระจกแปดเหลี่ยมมาติดสะท้อนที่ตรงเหนือประตูบ้านนะคะ ทีนี้พอเราดูหน้าบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ดูละ เรายังบ้านหลังเนี้ยหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ทิศด้านหลังหันไปทางทิศเหนือ เราก็เลยเข้าไปดูในบ้านค่ะ บ้านหลังนี้ดีอย่างก็คือ ประตูหน้าไม่ชนประตูหลังนะคะ มีเป็นขอบกำแพงกั้นเนาะ แล้วก็จะไปเป็นครัว ตรงขอบกำแพงกั้นระหว่างประตูหน้ากับประตูหลังเนี่ย มันเป็นห้องน้ำจ้า มันเป็นห้องน้ำ แล้วก็เป็นบันไดจ้า ซึ่งห้องน้ำเนี่ย เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ก็เห็นกระจกเงาส่องหน้า อันเนี้ยโอเคใช้ได้ แต่ว่ามันเสียนิดเดียวก็คือ ชักโครกค่ะ มันหันออกมาทางประตูบ้านพอดีเลย พอหันประตูบ้านพอดีปุ๊บเนี่ย มันก็จะพิฆาตการเงิน การแก้ห้องน้ำนะคะ ที่หันชักโครกออกมาทางประตูบ้านเนี่ย เราจะแก้ได้ก็คือ 1 เราเอากระจกนะคะ กระจกกลมเนี่ยประมาณ 8 นิ้วไปติดสะท้อนไว้ก็คือล็อกพลังงานเอาไว้ในห้องน้ำก็คือพอมันตัดกำลังพิฆาตของชักโครกอะค่ะ 2 ก็คือที่เราแนะนำก็คือ ให้เขาไปซื้อหินนะคะ หินก้อนประมาณเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ย ที่มันทรงคล้ายๆกับวงกลมวงรีอะไรก็ได้ เอาไปขวางตรงท่อน้ำทิ้งนะคะ ให้มันขวางเงิน เพราะว่าในหลักฮวงจุ้ยเนี่ย น้ำมันก็คือเงินเนาะ <laughs> เวลามันไหลลงท่อ มันก็คือเงินไหลเนาะ เราก็เอาหาภูเขาเล็กๆไปขวางเงินเอาไว้นะคะ ก็เท่านั้นเตาเนี่ยจากห้องครัวที่เข้าไปเนี่ยสัดส่วนดีกว่าไม่น่าเรียกว่าเป็นห้อง สัดส่วนที่เป็นครัวตรงทางเดินเข้ามาคือ มันก็คือโล่งเนาะ แล้วเป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็ เตาเขาจะอยู่ทิศตะวันออกพอดีนะคะ ปากเตาหันไปสู่ทิศตะวันตก อ่ะทีนี้ บ้านนี้น่าจะปาร์ตี้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าโต๊ะกินข้าวเปิดประตูเข้ามาก็เห็นโต๊ะกินข้าวเลยเนาะก็คือ น่าจะชอบในการเลี้ยงแขก เราจะไปแต่งหน้ากันต่อนะคะ วันนี้เมาส์มอยบ้านหลังนี้เฉพาะ ลานหงแดงข้างหน้าไปก่อน แล้วก็ชั้นล่างคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องชั้น2กันนะคะวันนี้ขอไปแต่งหน้าก่อนเนาะ อ่ะเมื่อกี้ ลงรองพื้นนะคะ วันนี้เราใช้รองพื้นของ Ordinary นะคะ เป็นเซรั่ม ส่วนแป้งนะคะ เราก็ใช้ของเราเองนะคะ 03 แป้งของเราเองค่ะ แป้งของเราเองทำเองใช้เองนะคะ ตบเข้าไปค่ะ ตบเข้าไปเดี๋ยวเราจะมาดูคิ้ว คิ้วเราก็ยังใช้ของ น้องฉัดอยู่นะคะ คิ้วเราก็ใช้ของน้องฉัดนะคะ สีเดิมเลย สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลเข้มนะคะ ฮวงจุ้ยเนี่ย ตามความเข้าใจของเมย์นะคะ ก็คือ ฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ได้ทำให้เรารวยนะคะ แต่ฮวงจุ้ยมันคือการที่เราเล่นกับพลังงานนะคะ เอาพลังงานมา ประยุกต์ใช้เพื่อให้เรามีความเชื่อมั่นมั่นใจนะคะฮวงจุ้ยเนี่ยเวลาเราจัดไปแล้วว่ามันก็คือเป็นการใช้พลังงานมาเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น แรงดึงดูด สร้างโอกาสในทางรอดของเรานะคะ แต่ฮวงจุ้ยก็ไม่ได้ทำให้เรารวยนะ ถ้าเราไม่ทำมาหากินเนี่ยทำฮวงจุ้ยไปแล้วเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดฮวงจุ้ยมันเราใส่นู่นใส่นี่เข้าไปในบ้านแล้วมันเยอะเกินดูรก มันก็คือไม่ได้ผลนะคะฮวงจุ้ยจะชอบความเรียบง่ายนะคะมินิมอลเรียบหรูดูดี นะคะ ก็ ใครมีข้อสงสัยนะคะ ถามกันได้นะ บ้านหลังที่ไปดูวันนี้ จะบอกว่าเขาเชื่อเต็มร้อยหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะ แต่เหมือนกับเขาแค่อยากลอง เขาก็ไม่เชิงเชื่อเรื่องศาสนานะ เขาก็รับฟังเนาะ ไฮไลท์คิ้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะของ Oriental Princess Beneficial นะคะ Eye Color เบอร์ 12 นะคะ จะเป็นสีฟ้าฟ้าขาวขาวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมาไฮไลท์คิ้วกัน เราจะไฮไลท์เฉพาะตรงปลายจากปลายคิ้วนะคะ จะไม่ไฮไลท์ทั้งหมดนะ การแต่งหน้ามันก็คือฮวงจุ้ยของเราเนี่ยเองล่ะค่ะ ถ้าเราแต่งหน้าแก้โง่เฮง ตรงไหนค่ะ ตรงไหนเกินเราตัดออกเราลบกบซะโดยที่ไม่ต้องใช้ ศัลยกรรมมันก็คือฮวงจุ้ยประจำตัวเรานี่แหละค่ะ มันก็ไม่ได้ต่างกันนะ การที่เรามีฮวงจุ้ยตัวเองดีฮวงจุ้ยบ้านดี คือกำลังใจมันก็มาระดับหนึ่งอะนะ เดี๋ยววันนี้จะกบคอนซีลเลอร์นิดนึง ตัวนี้เราใช้ของ NYX นะคะ Professional Makeup Color Correcting Concealer วิธีเรากบ Dark Circle นะคะ ก็คือเราจะใช้สีออกจากสีแซลมอน สีนี้นะคะ โปะไปโปะไป สีแซลมอนสีแดงได้หมดนะคะ ที่จะกบ Dark Circle ได้ดีที่สุดก็คือสีแซลมอน สีแดงอะไรพวกนี้เราตบด้วยขาวทับ คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงชั้น2ห้องนอนกัน วันนี้เราจะใช้ ตัวเบสตานะคะ เป็นตัวนี้ Too Faced Natural at Night นะคะ ตัวนี้ สีนี้ตึ้งๆ การที่เรามีแต่งหน้าสวยในทุกวันนะคะ ก็คือใจมันก็จะมา ความที่เรามั่นใจเราก็จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ย วันนี้ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ การแต่งหน้ามันก็คือการเล่นห่วงการปรับฮวงจุ้ยหน้าเราด้วยการใช้ color symbolic เราสามารถแต่งตามสีได้นะคะ แมทกับเสื้อผ้าใส่กับเสื้อผ้าได้ด้วยนะคะอะไรวันนี้เราจะแต่งสีฟ้านะคะ จะคัดเบ้าด้วยอนาซุยตลับนี้นะคะ สีฟ้าซึ่ง มันมีมาให้2สีเนาะแต่เราจะใช้สีเข้มนี้คัดเบ้าตา สีฟ้าก็คือสีธาตุน้ำ ธาตุทองนะคะ ก็จะไปซับส่งเสริมธาตุน้ำนะคะ วันนี้เรามาแต่งฮวงจุ้ยให้ตัวหน้าตัวเองนะคะ ฮวงจุ้ยหน้าเราดี กำลังใจเราก็ดีนะคะ ฮวงจุ้ยหน้าเราดีอะไรเราก็ดีนะคะ สีฟ้าอ่อนนี่นะคะ ตรงกึ่งกลางตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะแต่งฮวงจุ้ยหน้าตัวเองได้ออกมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราติดกาวทำตา2ชั้นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตากัน เราก็จะคัดเบ้าที่หางตาเพิ่มขึ้นนิดนึง ให้มันชัดๆนะคะ อึบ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  จะดัดขนตาด้วยนะคะ แบดกราว ของแบดกราวตัวเนี้ยมันจะทำให้ขนตายาวนะคะ ไม่ได้ทำให้ดูหนาเท่าไหร่นะ ทำ contour กันด้วยแป้งของกิโกะนะคะ Flawless Fusion Bronzer Powder นะคะ กรอบหน้าของเรานะคะ contour ตรง ปีกจมูกนะคะ ตัดปีกจมูกลงมา ก็ไล่ลงมาจากหัวคิ้วนะคะ ค่อยๆปัดลงมาให้เป็นเส้นจดตรงปีกจมูกเลยค่ะ เราจะทำไฮไลท์นะคะ เราก็จะไฮไลท์โหนกแก้มด้วยตัวเดิมค่ะ เบอร์ 03 นะคะ Gold Fusion ของกิโกะ ตั้งมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ โหนกแก้ม แล้วก็ไลท์ดั้งจมูกนะคะ น้องงัดดั้ง วันนี้ตาสองชั้นก็มาแล้ว งัดดั้งก็มา หลักการของ contour เปลี่ยนฮวงจุ้ยใบหน้านะคะ ก็คือเราตรงไหนกระทบแสงเราก็ไฮไลท์ให้หมด ตรงไหนอยากให้โด่งก็ไฮไลท์เข้าไปค่ะ ตรงไหนอยากให้เล็กลงก็สีเข้มเข้าไว้นะคะ contour หลักการมันไม่ได้มีอะไรยากอะค่ะ กาวติดตาสองชั้นอันนี้นะคะ ได้มาจากโมชิโมชินะคะ แผงละ20 บาท 120 อันนะคะลอกง่ายติดง่าย ก็จะต้องเพิ่มความ glow glow นะคะ นี้ค่ะ Bobbi Brown นะคะ Shimmer Brick Compact ปัดแก้มด้วยสีชมพูนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Beneficial Ready to Wear นะคะ Cream to Powder ของ Oriental Princess ใต้โหนกแก้มลงมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ที่เราไฮไลท์ก็หยดใต้ไฮไลท์ไว้นะคะ ตบด้วยสีแดงเล็กๆนะคะ รุ่นเดียวกันไฮที่เราไฮไลท์เนี่ยค่ะ เราก็จะ blend นะคะ ไม่มีอะไรยากนะคะ เปลี่ยนฮวงจุ้ยตัวเองไม่ได้ยากนะคะ กรอบหน้าค่ะไปค่ะ สีนี้นะคะ ตรงหัวตานิดนึง ครึ่งตาไปเลยจ้า หัวตาอย่างเดียวไม่พอแล้วจะเอาครึ่งตาไปเลยจ้า ลิปเราจะใช้ของ Nario Rarius นะคะ สี 12 เดี๋ยวเราไปดู finishing look กันนะคะ นี่ค่ะวันนี้เราก็ได้ finishing look แบบนี้นะคะ เป็นชมพูบาร์บี้บาร์บี้ตาสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ เป็นไงคะวันนี้ฮวงจุ้ยใบหน้าของเรานะคะ ดั้งก็มาหน้าก็เรียวนะคะ มาพบกันใหม่คราวหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ